ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อาจเป็นยาขมหม้อใหญ่ที่ไม่มีใครอยากแตะ แต่วันนี้มีหนังสือวิทยาศาสตร์หลายเล่ม ทั้งย่อยง่าย อ่านสนุก และช่วยให้เราเข้าใจโลกได้อย่างลึกซึ้ง อุทยานการเรียนรู้ TK Park รวบรวมหนังสือวิทยาศาสตร์น่าสนใจ 10 เล่ม มาแนะนำให้คุณได้อ่านกันค่ะ เริ่มที่เล่มแรก ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ หนังสือประวัติศาสตร์ที่จะพาเราย้อนกลับไปค้นหาความจริงของมนุษย์ ตั้งแต่ยุคเริ่มต้น ไปถึงยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้การศึกษาหาความจริง กลายเป็นเรื่องของการแข่งขันเพื่อแย่งชิงอำนาจไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หนังสือเล่มนี้จะช่วยอธิบายความมหัศจรรย์ของวิธีคิด และวิธีศึกษาหาความจริงในสมัยโบราณ เพื่อเป็นรากฐานของการมองไปข้างหน้า โดยเฉพาะในบทสุดท้าย ผู้เขียนได้ชี้ให้เห็นว่า วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องล้ำสมัยเกินเข้าใจ แต่อยู่แนบสนิทกับชีวิตอย่างแยกไม่ออก เล่มถัดมา จุดกำเนิดของโลก ชีวิต จักรวาล และเกือบทุกสิ่ง เราเกิดมาได้อย่างไร โลกถือกำเนิดมาได้อย่างไร จักรวาลหน้าตาเป็นอย่างไร เราเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามเหล่านี้ในใจ หนังสือเล่มนี้จะพาเราย้อนกลับไปเพื่อหาคำตอบ เริ่มจากจุดกำเนิดของทุกสิ่งอย่างระบบสุริยะ ไปจนถึงวันที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ครองโลก และสร้างสิ่งต่างๆมากมาย แม้เรื่องราวทั้งหมดจะฟังดูยืดยาวและน่าเบื่อ แต่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้กลับใช้พื้นที่เพียง 300 กว่าหน้า เล่าเรื่องกำเนิดของจักรวาลได้อย่างสนุกสนาน และสั้นกระชับ เล่มนี้ไม่ควรพลาดค่ะ เล่มที่ 3 ความลี้ลับของเวลา ถอดปริศนาแห่งเวลาในสายตาควอนตัมฟิสิกส์ เมื่อเอ่ยถึงคำว่าเวลา หลายคนคงมีจินตนาการแตกต่างกันไป บางคนยึดโยงอยู่กับนาฬิกาและปฏิทิน บางคนนึกถึงความทรงจำในอดีต ช่วงเวลาในปัจจุบัน หรือจินตนาการถึงอนาคต หนังสือเล่มนี้จะชวนผู้อ่านไปหาคำตอบ ว่าแท้จริงแล้วเวลาคือสิ่งใด จับต้องได้หรือไม่ หน้าตาเป็นอย่างไร และมีอยู่จริงหรือเปล่า ถัดมา Black Hole Blue หนังสือเล่มนี้คือบันทึกเรื่องราวอันยาวนาน ที่มีทั้งมิตรภาพ การต่อสู้ ความร่วมมือ การแข่งขัน การล้มเลิก และความสำเร็จ ซึ่งเปรียบเหมือนท่วงทำนองเพลงบลูของสถานีสังเกตการคลื่นความโน้มถ่วงไลโก้ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของคลื่นความโน้มถ่วง หรือ Black Hole หนังสือเล่มนี้เขียนจากปลายปากกาของหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ผู้ร่วมสังเกตการณ์ในโครงการ เล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นการออกแบบสถานี การทดสอบที่มีทั้งความล้มเหลวและความสำเร็จ ต้องอาศัยความร่วมมือและความพยายามของนักวิทยาศาสตร์หลากหลายสาขา ผู้มีศรัทธาในความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ เล่มที่ 5 เก็บกระเป๋าไปดาวอังคาร สารพัดเรื่องราวเฮฮาและโหยไห้ในประวัติศาสตร์การสำรวจอวกาศของมนุษย์ หนังสือเล่มนี้พาเราเข้าไปสำรวจทุกแง่มุมของการเดินทางในอวกาศ เพื่อให้รู้ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของวีรบุรุษ หรือเป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำกันแน่ ผู้เขียนเล่าเรื่องราวตั้งแต่การคัดเลือกนักบินอวกาศ การปรับตัว การฝึกฝน กระบวนการผลิตอาหารสำหรับมนุษย์อวกาศ ด้วยสำนวนภาษาที่เต็มไปด้วยมุกตลกร้ายของผู้เขียน ซึ่งเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ ที่ทำให้เรื่องราวซีเรียสคอขาดบาดตาย กลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราหัวเราะจนน้ำตาไหล เล่มที่ 6 What if จะเกิดอะไรขึ้นถ้าจุดจุดจุด What if เป็นหนังสือที่รวบรวมคำถามสุดพิลึกพิลั่น แปลกประหลาดเกินคาดเดาของอดีตวิศวกรจากนาซาผู้ผันตัวมาเป็นนักเขียนการ์ตูน หนังสือเล่มนี้จึงเต็มไปด้วยความรู้มากมายหลายแขนง บวกกับอารมณ์ขันและจินตนาการที่คนอ่านก็คาดเดาไม่ถึง แต่คำตอบยังอ้างอิงอยู่กับหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างเหนียวแน่น ทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะไร้สาระเพียงใด แต่ทุกเรื่องมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์เสมอ เล่มที่ 7 ยินดีที่รู้จักฉัน เคยมีคำถามในใจไหมว่า เมนูอาหารที่เราเลือกกิน คณะที่เราเลือกเรียน คู่ชีวิต หรือไปจนถึงการเลือกพรรคการเมือง อะไรเป็นตัวกำหนดให้เราเลือกสิ่งเหล่านี้ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปท่องโลกของพันธุกรรม ที่เป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา และพากลับไปยังประวัติศาสตร์การศึกษาพันธุกรรมในมนุษย์ อธิบายการทำงานของ DNA ซึ่งเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของชีวิต ที่กำหนดทุกอย่างในตัวเราตั้งแต่แรกเกิด เล่มถัดมา วิทยาศาสตร์แห่งความเหงา เนื้อหาในเล่มนี้ ผู้เขียนจะนำเรากลับไปยังต้นกำเนิดของความเหงา ห่วงอารมณ์ที่มีความสำคัญในการกระตุ้นให้มนุษย์ต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อเอาตัวรอดจากธรรมชาติที่โหดร้าย การรู้จักทุกแง่มุมของความเหงาผ่านหนังสือเล่มนี้ จึงไม่ใช่เพื่อการอยู่คนเดียว แต่คือการรู้จักและเข้าใจตัวเอง นำไปสู่การแสวงหาและคัดสรรความสัมพันธ์ในสังคม เล่มต่อมา ยีนเห็นแก่ตัว ยีนเห็นแก่ตัวคืออะไร เป็นยีนไม่ดีในร่างกายเราหรือเปล่า บางคนเป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะว่ามียีนแย่ๆอยู่ในตัวใช่หรือไม่ หนังสือเล่มนี้จะเปิดเผยความหมายที่แท้จริงของ The Selfish Gene หรือยีนเห็นแก่ตัว โดยย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตบนโลก ซึ่งก็เป็นยีนนี้นี่แหละ ที่เป็นคำอธิบายของพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นของมนุษย์และสัตว์ในการเอาตัวรอด แม้หนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์มานานกว่า 40 ปีแล้ว แต่เนื้อหาภายในเล่มเรียกได้ว่ายังคงทันสมัย และชวนให้ถกเถียงกันได้เสมอ เล่มสุดท้าย อยากชวนเธอไปดูหนังรัก ใครจะรู้ว่าที่จริงแล้ววิทยาศาสตร์บอกว่า หนังที่จะทำให้การออกเดทประสบความสำเร็จที่สุด ไม่ใช่หนังรัก แต่กลับเป็นหนังแนวแอคชั่นระเบิดภูเขาเผากระท่อม หรือหนังแนวสยองขวัญต่างหาก หนังสือเล่มเล็กๆที่มีความหนาเพียง 200 หน้าเล่มนี้ จะนำพาผู้อ่านไปอธิบายเรื่องใกล้ตัวด้วยวิทยาศาสตร์และจิตวิทยา เมื่ออ่านจบแล้วจะทำให้เห็นเลยว่า วิทยาศาสตร์และการวิจัยไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ เป็นอย่างไรกันบ้างกับ 10 หนังสือวิทยาศาสตร์ที่ TK Park นำมาแนะนำ ทั้งน่าอ่าน น่าสนุก และจะเปลี่ยนความเชื่อที่ว่า อะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องเข้าใจยาก มายืมอ่านกันเยอะๆนะคะ